เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะ ประเทศไทยกำลังขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไปสู่ยุคประเทศไทย 4.0 ค่ะ ซึ่งเน้นการพัฒนาสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ด้วยการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน โดยมีเป้าหมายในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างระบบเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันค่ะ โดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ได้มีการส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ชุมชนนั้นสามารถพัฒนาอาชีพของตนเองให้เกิดความยั่งยืนค่ะ เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือและเกิดการสร้างงานให้กับคนในชุมชนตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ต่อไปค่ะ ซึ่งเราจะไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ต้นทุนทางด้านทรัพยากรมนุษย์ของเราค่อนข้างมีต้นทุนที่ดีมากครับต้นทุนเหล่านี้แหละเป็นส่วนในการเชื่อมโยงนะครับก็มาคิดโครงการพัฒนาตำบลร่วมกันทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยตำบลเมืองลีงเนี่ยเรามีป่าบุ่งป่าทามถึง 1,000 กว่าไร่ นะครับซึ่งมีความสมบูรณ์และความหลากหลายมาก นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนาในจุดนี้เราก็เน้นในเรื่องของการ อนุรักษ์ทำรงไว้ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ น้ำเช่นเดียวกันนะครับเรามีลำน้ำชีที่ไหลผ่านนะครับแล้วก็มาทำในเรื่องของเชื่อมโยงเข้าไปสู่มิติของการท่องเที่ยวด้วยรับการสนับสนุนและผลักดัน นะครับจากกรมน.จังหวัดสุรินทร์นะครับไปที่ส่วนกลางเป็นโครงการชุมชนเข้มแข็งโครงการลงมาเป็นโครงการระบบกระจายน้ำในพื้นที่แปลงเกษตร นะครับ4 จุด นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตามมาด้วยนวัตกรรมต่างๆที่มาส่งเสริมอาชีพ ก็จะเป็น ชุดผลิตถ่าน 3 in 1 นะครับผลิตจากเศษเหลือทิ้งนะครับของวัสดุธรรมชาติเราเนี่ยชุดที่2ก็เป็นชุดผ่าไม้ไผ่แบบล็อกข้อล่าสุดใหม่ๆเลยเนี่ยครับชุดโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมพอได้ชุดนี้มาเนี่ยทำให้การตากลดเวลาลงแล้วก็ได้จำนวนปริมาณมากขึ้นพัฒนาแล้วเกิด ผลิตภัณฑ์มากขึ้น
ในพื้นที่ตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นั้น มีจุดแข็งของชุมชนอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทุนของทรัพยากรมนุษย์ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุนของน้ำ ดินที่มีอยู่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีจุดเด่นกระจายอยู่ทั่วทั้งตำบลเมืองลีง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์จึงได้สนับสนุนนวัตกรรมการผลิตถ่านดูดกลิ่น 3 in 1 จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ส่งเสริมให้มีรายได้ในพื้นที่เป้าหมาย นั่นก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนื่องจากปัญหาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นมันสำปะหลัง แก่นข้าวโพด ข้อไม้ไผ่ รวมถึงเศษกิ่งไม้ริมทาง ซึ่งในปัจจุบันนั้นมีสมาชิกรวมกว่า 50 ราย ที่สามารถมีรายได้จากการจำหน่ายถ่านอัดแท่งเป็นรายได้เสริมนั่นเองครับ
กลุ่มเนี่ยทาง ของวชม.ราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับนำเครื่องทำถ่านดูดกลิ่น 2 in 1 นะครับมาให้ทำมาจาก สิ่งเศษวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรพวกต้นไม้เป็นกิ่งไม้ใบหญ้านะครับแล้วเราเอามาเผาแล้วก็อัดแท่งบดเป็น ขายเป็นทำถ่านดูดกลิ่นนะครับ เพื่อต่อยอด ให้กับชุมชนของเราได้มีอาชีพและมีงานทำเพื่อมีรายได้ ในชุมชนครับผมโดยสมาชิกทั้งหมดนี้มีทั้งหมดทั้ง50กว่ารายนะครับ50กว่ารายนี่ไอ้จุดตรงนี้คือเป็นจุดศูนย์รวมกลาง50รายนี้เราจะได้ถัง1ชุดนะครับต่างคนต่างเผาถ่านมาร่วมอัดบด แท่งด้วยกันนะครับ โดย สมาชิกนี่กระจัดกระจายอยู่ทั้งหมด2หมู่ มีหมู่กระนังหมู่ที่5ดงเค็งหมู่ที่8นะครับ
ในการผลิตถ่านดูดกลิ่น 3 in 1 ขั้นตอนสำคัญก็คือกระบวนการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านขนาด 200 ลิตร ที่มีความร้อนสูงประมาณ 400 ถึง 800 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ เหตุผลที่ต้องควบคุมให้ความร้อนสูงขนาดนี้ ก็เพราะต้องการให้ได้ถ่านชีวภาพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อผ่านการใช้งานแล้ว สามารถที่จะนำถ่านชีวภาพไปใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินได้ต่อไปนั่นเองครับจากนั้นก็นำมาบดและอัดให้เป็นแท่งด้วยเครื่องอัดถ่านพร้อมอุปกรณ์เครื่องเจียไฟฟ้า ซึ่งชุดอุปกรณ์ต่างๆนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมอบมาครบชุด เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะแปลงวัสดุทางการเกษตร ให้กลายมาเป็นถ่านอัดแท่งที่พร้อมจำหน่ายได้แบบนี้เลยครับ
ตอนนี้เราก็ได้เปิดตั้งของเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วนะครับ ว่าไอ้ส่วนด้านการขายการตลาดของเราอันนี้เราส่วนหลักเราก็จะเปิดขายตาม Facebook ของแต่ละสมาชิกที่ทั้งหมด50รายต่างคนต่างขายเรามี จุดศูนย์รวมศูนย์กลาง ขายและก็มี จุดสินค้าออกบูธงานต่างๆแล้วก็ สั่งออเดอร์ ตามขายตามออนไลน์นี่ก็จะส่วนมาก แต่ส่วนมากเราก็จะขายอยู่ที่ร้านท็อปสุรินทร์นะครับปัญหาก็อุปกรณ์ ด้านการผลิตเรื่องของการเกษตรพวกเลื่อย พวกมีด พวกเสียมพวกอะไรที่เราจะตัดและกิ่งไม้อย่างเนี้ยเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีเครื่องทุ่นแรงอะไร แบบพวกเลื่อยยนต์เครื่องยนต์อะไรตัดพวกกิ่งไม้เลาะไม้ตามบ้านตรงนี้ เพราะว่าเราไม่เน้นตัดต้นไม้อยู่แล้วเราเน้นเฉพาะพวกกิ่งเล็ก ลิบกิ่งอะไรเพื่อที่จะเผาทำถ่านหนึ่งเลยมีรายได้ยิ่งประสบช่วงโควิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวของกลุ่มก็จับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกเลยถ้ามีรายได้เข้ามาช่วงนี้ผมเชื่อว่าการสร้าง เสริมสร้างอาชีพในชุมชนนี่เกิดขึ้นแน่นอน อันนี้มันเกิดเฉพาะแบบ กระจุกตัวนะครับมันไม่ค่อยกว้างใหญ่เท่าไหร่ถ้ามีหน่วยงานที่ส่งเสริมเราพร้อมจะส่งขาย ทางชุมชนนี่เต็มที่เลยครับว่า อยากจะทำอยากจะให้ อยากจะขายให้มันได้เยอะๆ เพื่อ มันเกิดรายได้กับชุมชนของเราจริงๆนะครับ
การมีเครื่องผลิตถ่านดูดกลิ่น 3 in 1 จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในชุมชนนั้น เรามองว่าเป็นการช่วยพัฒนาอาชีพ และการจัดการสิ่งแวดล้อม และสามารถเพิ่มมูลค่า พร้อมทั้งสร้างความตระหนักในการนำวัสดุเหลือใช้ในพื้นที่ทำการเกษตร มาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ นอกจากนี้ในพื้นที่ตำบลเมืองลีงยังมีลำน้ำชีที่เป็นแม่น้ำสายหลัก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์จึงได้สนับสนุนเครื่องสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานทางเลือกในการผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะเป็นพลังงานสะอาด ประหยัด ไม่มีวันหมดสิ้น และที่สำคัญไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
กรมนนี่ดีมากเลยครับเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นแรกเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ต้นน้ำก็คือเรื่องแต่ก่อนในพื้นที่ตรงนี้แห้งแล้งมาก ต้นน้ำเริ่มตั้งแต่ ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลให้ พอช่วงปลายน้ำก็มีต้นน้ำกลางน้ำก็มีช่วงวิทยากรมาให้คำแนะนำกับชุมชนกับทางกลุ่มว่าตรงกลุ่มของเราจะอยากต่อยอดอะไร อยากได้สิ่งไหนที่มาต่อยอดให้เติมเต็มกับของกลุ่มหรือภายในหมู่บ้านชุมชนของเรา ทางกรมนนี่ก็จะแนะนำดีมาก และสุดท้ายนี่ก็คือเขาให้มาตัวนี้ก็คือเครื่อง บดอัดถ่านแท่ง 2 in 1 นี่แหละครับแล้วก็พยายามจะหาตลาด และก็จะหาหน่วยงานที่มาค่อยส่งเสริมให้กับกลุ่มของเรานะเพิ่มการขายให้ได้มากๆเพื่อชุมชนจะได้ มีอาชีพที่มั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะครับ
ปลูกข้าวโพดปลูก แตงปลูกฟักพริกก็แฟงได้แผงโซลาร์เซลล์เครื่อง บาดาลครับมีประโยชน์หนึ่ง มีน้ำ ช่วยเสริมครับเวลาน้ำแห้งก็มีน้ำเติมเรื่อย ใช้วันละ2 คนครับแบ่งกันใช้ อาทิตย์ก็2 คนวันจันทร์ก็2 คนวันอังคารก็2 คน ก็จะไปข้างล่างนี่ครับ14 คนครับ มันก็ดีกว่าเมื่อเก่าเยอะครับ เพราะเมื่อก่อนก็ เวลาเดือนเมษาน้ำจะเหลือแค่ขนาดนี้ครับ มันเม็ดหนึ่งมันก็ ทำอะไรไม่ได้ครับขอบคุณกรมน.ที่ เอาโซลาร์เซลล์ลงให้ครับ
คุณผู้ชมครับ เราจะเห็นได้ว่าการใช้ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อสูบน้ำสำหรับใช้ในพื้นที่เกษตรกรรม นอกเขตชลประทานนั้น จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูกนอกเขตชลประทานได้ครับ และส่งเสริมให้คนในชุมชนนั้นได้มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถใช้พลังงานทุกประเภทอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีพลังงานทางเลือก มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชุมชนได้อย่างเหมาะสมครับ นอกจากนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.สนับสนุนเครื่องผ่าไม้ไผ่และเครื่องจักรตอกแบบเลาะข้อ เพื่อช่วยทุ่นแรงและเวลาให้แก่กลุ่มผู้ผลิตเครื่องจักสานไม้ไผ่หมู่บ้านทุ่งนาคให้สามารถได้เส้นตอกขนาดมาตรฐาน
มีด ผ่าเป็นเส้นเล็กๆเราจะผ่าเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็
ลดอันตรายระหว่างการทำงาน และเพิ่มจำนวนการผลิตต่อวันให้สูงขึ้นอีกด้วยครับ
ตัว หนัง ของไม้ไผ่ มาจากเครื่องครับ ผู้สูงอายุนี่จะชอบจักสานเป็นเรื่องง่ายครับเป็นเรื่องมีเวลาว่างปั๊บเขาก็จะ สานเหลาตอนเย็นๆอย่างนี้ เหลาเสร็จก็ตอนเช้าก็เอามาสานได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลาต่อ เวลาว่างก็ทำจักสานที่นี่มีต้นไผ่ครับต้นไผ่แล้วก็ต้นกกอยู่ที่หนองน้ำครับเอามาสานเป็นสานเหมือนสมัยโบราณครับ สานแบบทอก็มีสานแบบมือนั่งสานกับพื้นก็มีครับผมประสานงานไปทางท่านนายกองค์การบริหารแล้วก็ท่านนายกก็ประสานงานไปทางท่านกรมน.จังหวัดเพื่อสนับสนุนเครื่องจักสานครับผม ทางท่านกรมน.ก็ได้นำเครื่องมามอบให้ ทางชุมชน เพื่อที่จะเหลาไม้ไผ่ใช้งานผ่าเป็นแบนผ่าเป็นแนวตั้งอะไรได้ก็มีประโยชน์เช่น ลดทุนแรงกว่ามานั่งผ่านี่เสียเวลานานครับผม ถ้ามาใช้เครื่องนี้ใช้เวลาไม่นานครับ เวลาจะลดลงเยอะจะเร็วขึ้น และก็ไม่เหนื่อยครับ
ประสิทธิภาพของเครื่องผ่าไม้ไผ่สามารถผ่าไม้ไผ่ได้ทุกขนาดโดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของความหนาและความยาวของลำไม้ไผ่ครับอีกทั้งเครื่องจักรตอกแบบเลาะข้อนั้นยังมีประสิทธิภาพในการเลาะข้อคิดเป็น 100% ตามลำดับของขนาดที่ทำการเลาะโดยปกติต้องใช้เวลาในการเตรียมเส้นตอกสำหรับสานเข่ง1ใบนั้นเฉลี่ยระยะเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงและใช้เวลาในการสานอีก 2 ชั่วโมงดังนั้นใน 1 วันจึงสานเข่งได้เพียง 1 ใบเท่านั้นแต่ภายหลังจากใช้เครื่องจักรตอกแบบเลาะข้อสามารถผลิตเข่ง1ใบใช้เวลาในการเตรียมเส้นตอกเฉลี่ยเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นครับจึงทำให้เหลือเวลาในการสานเข่งเพิ่มมากขึ้นเท่ากับชาวบ้านนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ
ใช้เครื่องนี้แล้วก็ เอาไปผ่าเอามีดเอาไปผ่าเป็นเส้นเล็กๆเอาไปผ่าเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็สานตะกร้าครับ สานตะกร้าสานกระด้งครับผมแล้วก็ทำ ในตัวหนังของไม้ไผ่นี่ก็ เอาไปทำ ไอ้ที่ขังไก่ครับผมอันนี้กระด้งอันนี้ก็ไม้กวาด อันนี้ไม้กวาดไม้ไผ่ครับทำด้วยไม้ไผ่ ไม่ได้ทำด้วยก้านมะพร้าวเอาไม้ไผ่มาทำเทนครับผม อันนี้ก็รอบดักปลา รอบดักกบ ดักปลากระดักกบดักปลาไหลครับ อันนี้คง ไว้ไปหาปลาครับไปหาปลาได้ปลาได้กบได้เขียดอย่างนี้เอามาใส่ครับผม อันนี้ก็100 บาทครับผม ตะกร้า ไว้ไปหาเห็ดไว้ใส่ข้าวไปวัดไปไว้ไปอะไรได้หมดครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือพื้นที่เป้าหมายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ที่ส่งเสริมให้ชาวบ้านตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นั้นมีอาชีพที่มั่นคงสามารถพัฒนาต้นทุนที่มีของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนนั้นมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับ
ในระยะยาว ก็ชาวบ้านแหละต้องเป็นหลัก นะครับตอนนี้ เดิมหน่วยงานรัฐอย่างพวกผมเนี่ยเป็นหลัก นะครับในการ หานู่นนี่นั่นมาสนับสนุนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง นะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับชาวบ้านเองต้องเป็นหลักในการที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็เดินด้วยตัวเองให้ได้ เมื่อเดินตัวเองให้ได้อันไหนที่ยังทำให้เดินติดขัดหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะท่านกรมน.หรือหน่วยงานรัฐอื่นๆนะครับก็พร้อมที่จะเข้ามาโอบอุ้ม แล้วผลักดันให้เป็นการทำงานรวมกลุ่ม นะครับอย่างเข้มแข็งได้แน่นอน
คุณผู้ชมคะ การส่งเสริมและถ่ายทอดความรู้นวัตกรรมเพื่อการเกษตรต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์ที่ทำให้ชาวบ้านตำบลเมืองลีน อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์มีอาชีพอย่างยั่งยืน เนื่องจากนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีไปช่วยในกระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ ทั้งนี้เป็นการเพิ่มรายได้และนำไปสู่การส่งเสริมอาชีพให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปราดเพื่อความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งเป็นมวลชนการดูแลของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้อีกทางหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ค่ะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ เรายังมีเรื่องราวดีๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป